สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิ์ชาแนล ปัญหาชาวนาไทยณตอนนี้นะครับ ที่เผชิญกับโรคระบาดที่มีชื่อว่าเชื้อรา ราหลุม ราน้ำหมาก ราน้ำค้าง ราสนิมนะครับ กำลังระบาดณตอนนี้ พี่น้องเกษตรกรลองสังเกตดูนะ ข้าวที่เกิดเชื้อราเนี่ย มักจะเกิดกับข้าวนาหว่าน เกิดตรงจุดที่ข้าวหนาๆนะครับ งามๆเป็นหลักเลย ถ้าข้าวหนาแล้วงามยังไงนะครับ เปอร์เซ็นต์การเกิดเชื้อราสูงแน่นอน แต่ตรงกันข้ามนะครับ ข้าวนาดำ ข้าวโยน ข้าวปักดำ กลับไม่ค่อยเจอปัญหาเกี่ยวกับเชื้อรา รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะความชื้นครับ แสงแดดส่องไม่ถึง ทำให้ข้าวเนี่ยมีความชื้นเยอะ แล้วเชื้อราจะเกิดตรงที่มีความชื้น ตรงที่แสงแดดส่องถึงเนี่ยเขาไม่เกิดหรอกครับ เขาเกิดเฉพาะจุดอับ จุดอับชื้นเท่านั้นนะครับ จุดนี้ ทำไมร่มโพธิ์ชาแนลถึงบอกเสมอว่านะครับ ผมถึงเป็นคนที่เสพติดข้าวบางหนึ่งเลยมันดูแลง่ายนะครับสองมันควบคุมโรคได้ ไม่เป็นไรนะครับ พอเราป้องกันไม่สำเร็จ เราหว่านข้าวหนาไปแล้ว งั้นเรามารักษากัน สำหรับร่มโพธิ์ชาแนลนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายาของผมเนี่ยได้ผลอย่างแน่นอน ลองดูภาพนะครับ ตัวนี้นะครับบีม 75 WP นะครับ ชื่อสามัญไม่ต้องไปดูมัน ซื้อยา ซื้อให้ชื่อยาเหมือนของผมนะครับ และไม่ต้องมาซื้อที่ผม เพราะผมไม่ได้ขาย ผมเป็นคนที่แนะนำนะครับ เป็นชาวนาคนหนึ่ง ดังนั้นหายห่วงครับว่าร่มโพธิ์จะมาทำคลิปขายยา ผมไม่ขาย เพราะว่าผมไม่มีทุน <laughs> นะครับ โอเคนะครับหนึ่งซองใช้ได้ 5 ไร่ ตัวนี้เก่งจริงครับ ตัวนี้เก่งจริงผมรับประกัน อีกตัวหนึ่งนะครับคาซูมินแอลเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราไม่รู้หรอกว่า ไอเชื้อราที่มันกำลังระบาดอยู่เนี่ย มันเป็นแบคทีเรียหรือมันเป็นเชื้อรานะครับ ให้ดูรูปอีกทีหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร นอกจากเอาไปตรวจสอบ และเราจะไปตรวจสอบให้เสียเวลาเหรอ เราจะไปตรวจสอบที่ไหน ดังนั้นถ้าเราไม่รู้เราใช้บวกกันเลยครับ บวกกับคาซูมินแอลเพราะคาซูมินแอลมันเก่งเรื่องแบคทีเรีย แล้วก็ได้เชื้อราด้วย แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเป็นเชื้อราเราใช้บีม75ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับ แบบนี้เลย เนาะอันนี้คือการกำจัดเชื้อราทางใบ ส่วนเชื้อราทางดินครับ ผมจะแนะนำตัวนี้ไตโคโดมานะครับ ที่ผสมกับจุลินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักของร่มโพชาแนลถ้าผมไม่รักพี่น้อง ผมไม่เอามาแบ่งหรอก คนที่ติดตามผมมานานจะแปลกใจ โอ้โห ติดตามช่องร่มโพมา 4-5 ปีไม่เคยเห็นเอาออกมาแบ่งเลย เพราะว่าช่วงนั้นมันไม่มีความจำเป็นครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยคนเอาสูตรผมไปทำตามเยอะ แล้วมีข้อครหาว่า ก๊อปปี้ไปทั้งหมดเลยทำไมได้ข้าวเยอะก็จริง แต่ได้ไม่ถึงช่องร่มโพ เพราะส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์ก็กันเข้ามานะครับ1ไร่ได้กัน110ถัง120ถัง แต่พอมาเทียบกับผมเนี่ยผมได้146ถังอย่างเงี้ย130ถังขึ้นทุกรอบเลยทำไมร่มโพได้ข้าวเยอะจัง นะครับ ผมก็ลองดูสิถ้าอย่างนั้นน่าจะเกี่ยวกับดิน ผมบอกเลยนะครับว่าถ้ามีเชื้อรา เอาน้ำหมักผมไปหยดดู นะครับมันจะช่วยล้างในพื้นดิน นี่เอาไปเดินหยดเลยครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยผมจะบอกกับพี่น้องให้ฟังนะครับแม้เราจะกำจัดทางใบเรียบร้อยแล้ว เขาจะลงดิน แล้วจะสะสมอยู่ในดินพร้อมที่จะขึ้นมาทำลายในรอบต่อไป ดังนั้นเอาน้ำหมักตัวนี้ไปหยดครับ ตรงไหนที่เป็นเชื้อราบ่อยๆสังเกตดูมันจะเป็นซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่ามันอยู่ในดิน ลองเอาเชื้อราผมไปหยดไปราดดู นะครับหลายท่านถามบอกโอ้โห นะครับทำไมมัน 2 in 1 มันจะ ราคาสูงไหมล่ะผมแบ่งขวดละ100ครับ ขวดหนึ่งใช้ได้ 3-5 ไร่ ยิ่งเข้มข้นยิ่งดีนะครับยิ่งเข้มข้นยิ่งดี นี่นะครับสนใจโทรมาได้นะที่เบอร์ 093 224 8173 นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ และเวลาเปิดนะครับผมให้ดูนะว่าน้ำหมักผมเนี่ยผมหมักมานานนะครับเวลาเปิดเนี่ยอาจจะมีอาการแบบระวังมันกระเด็นใส่นะครับเห็นไหมซ่านะครับผมพอได้อากาศเนี่ยพุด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 เพราะว่าผมหมักไว้นานจริงๆนะครับและความเข้มข้นนี่ผมบอกได้เลยนะครับว่าเห็นผลอย่างแน่นอนลองเอาธงไปปักดูนะใครเอาไปหยดนะครับข้าวตรงไหนแกนๆเห็นไหมน้าผมข้าวบางนะ ผมพูดอะไรผมทำจริงทั้งนั้นครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าให้ทำข้าวบางและตัวผมไปทำข้าวหนามันก็ไม่ใช่นะครับสังเกตดูนะผมทำอะไรผมก็จะพูดสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าถ้าคนเอาไปทำตามแล้วมันไม่ได้ผลผมเนี่ยแหละเป็นคนผิด นะครับโอเคถ้าใครสนใจโทรนะครับมาสายตรงนะผมไม่อยากให้ทักไปที่ LINE นะครับเพราะว่าพี่ผมเชื่อได้เลยว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านทักไป LINE แล้วผมไม่ตอบมันเป็น LINE เก่าผม ไอ้ LINE ที่เป็น คนชุดขาวๆนะครับมันเป็น LINE เก่าผมนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ID Line ถ้าอยากจะติดต่อผมจริงๆนะต้องเพิ่มเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ